ลูซ่า ดาวอินเดีย สายเลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวผมคุยนะลูก
รหัส รหัส
รหัส
สายเลือด เจ็ดสิบห้า ตัวผู้ ส้ม อาร์ ซี สอง
เออเจ็บนิดหน่อย
อาร์ซี หนึ่ง คือรุ่นพี่ไปอยู่ฟาร์มมาตรฐานเก้าไร่แล้ว
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแหมอีกครึ่งพีซีเองนะมึง
อ้าว
ไอ้โอ้เจ้าวินละ
เราการนอน
หืม
เราการนอน
ก็มันรู้ที่ก็จะขาดลงมาทีทีก็น่ะกะลากะลาลงมือก็ไปเดี๋ยวเลยไปเดี๋ยว
อย่าดิ้นนะ ถ้าดิ้นมันจะเจ็บทันทีเลยนะ
อามี่เก่งมาก
เอาหูซ้ายหูขวา
งอเลย คองอเลยเหรอหืมคองอเลยเป็นไร
ใช่ใจเย็น
ทำทะเบียนหน่อย จะได้มีบัตรประชาชนนะอามี่นะ
อ่ะอามี่แหละ
อามี่เก่งมาก
เออ
ไม่ร้องสักเอะ เดี๋ยวจะดิ้นตอนนี้นะ
<laughs> จะเดินตอนนี้
ใจเย็นๆนะ
จับจับหัวให้หน่อยเดี๋ยวส่ายหน้า
หยุดมากัน
อาอูอาอูจับจับจมูกจับปากปิดตาเนี่ยมาจับตรงหัวเนี่ยปิดตาเออนั่นแหละถูกต้องแล้ว
นี่ โอ้ โหโอ้โห นี่คิดว่ากันเอ๊ะ
โอเคจับใบหูสวยๆ
เสี่ยวไปยัง
พอปล่อยแล้วจะได้อ่านได้เห็นได้ชัดนะครับ โอเค
อืมตัวกระจาย
เรียบร้อยค่ะ